สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับ Channel นี้ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็มาเจอกันแบบนี้ทุกวันเนาะ คลิปนี้เป็น Random เหมือนเดิมนะคะ Random เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมเนาะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนที่เข้ามาดูได้นะคะ อย่างที่เราบอกไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะ ถ้าเราอ่านออกมาไม่ตรงใจไม่ถูกใจ เรื่องราวไม่ตรงกับเรื่องของคุณ อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ ขอรับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นเนาะ คลิปนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อที่ว่า จะมีโชคดีเรื่องใดไหมนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขอดูคุณนะคะธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนเนาะ แต่ถ้ารักเออถ้าถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เข้าไปฟังกันได้นะ ฟังเป็นแนวทางนะคะ เข้ามารับพลังงานดีๆนะ แต่ถ้าอ่านออกมาแล้วพลังงานไม่โอเคก็ไม่ต้องรับไปเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มีคอมเมนต์ดีๆ เป็นคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจถึงกันนะคะ เราจะรับแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ พลังงานดีๆนะคะทำให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรือต่างประเทศเนาะ โอเค มาดูคุณ Hierophant Six of Coin แล้วก็ Five of Swords นะคะ คุณอาจจะเกิดวันจันทร์นะคะ ธาตุดินพฤษภมังกรกัน แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ดูแล้วเนี่ยคุณเป็นคนมีเซนส์นะคะลางสังหรณ์แม่น เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้นะคะลางสังหรณ์แม่นฝันแม่น สื่อกับสิ่งลี้ลับได้ นะคะ ดูดวงได้เป็นเหมือนเป็นนักพยากรณ์อะนะคะ แล้วก็ ชอบ ถือศีล ชอบทำบุญ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่มีความรู้นะคะ แต่ไม่ชอบโอ้อวดความรู้ของตัวเอง เอ่อ จะใช้ความรู้ของตัวเองมาใช้ประโยชน์ในที่มันที่มันถูกที่ถูกทางถูกเวลาถูกกาลเทศะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้สงสัย ขี้ระแวงขี้สงสัยนะคะ จับผิดเก่ง เออ นะ เออ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตน แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ อย่างที่บอก เป็นคนที่ชอบ ให้โอกาส เออ ไม่ว่าจะเป็น คนหรือสัตว์นะคะ ช่วยเหลือทั้งคนและสัตว์อะใจบุญสุนทานใจดีนะคะ ช่วยเหลือด้วยใจจริง ไม่ เขาเรียกว่าไม่หวังผลตอบแทน อืม บางคนก็อาจจะเหมือนทำบุญปิดทองหลังพระอะไรประมาณแบบนี้นะคะ เป็นจิตอาสาแบบนั้นก็ได้นะคะ บางครั้งบางทีอ่ะ คุณอ่ะเจอคนที่ ไม่ไม่อาจจะไม่ใช่บางครั้งบางทีหรอก เราคิดว่าน่าจะมีคนที่คอยอิจฉาคุณแหละนะ อยากหยุมหัวคุณแบบนี้นะคะ แต่ว่า คุณเป็นคนที่ไม่ได้ไปหาเรื่องใคร อืม แล้วบางครั้งอ่ะดูเหมือนจะจะยอม จะยอมให้คนมาเอาเปรียบด้วยซ้ำอ่ะ ด้วยความที่เป็นคนใจดี รู้ว่าเขามาเอาเปรียบ แต่ก็คือโอเคไม่เป็นไร ปล่อยไปปล่อยผ่าน เออ เขาอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราก็ได้อะไรประมาณแบบนี้นะคะ เออ ปล่อยไปอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าไม่ถึงที่สุดอ่ะ คุณไม่ตอบโต้นะ วิธีการตอบโต้ของคุณ คุณจะไม่มาต่อล้อต่อเถียงหรือฟาดฟันอะไรนะ คุณจะนิ่ง จะใช้ความนิ่งมากๆ เราคิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะ อืม มีวิธีที่ เรียกว่า ถ้าแบบสุดๆแล้วก็จะยอมถอยตัวเองออกมา มากกว่าที่จะไปฟาดฟันอะไรอย่างนั้นนะนะคะ ยอมที่จะโดนเอาเปรียบให้เขาหยุมหัวอยู่อย่างนั้นแหละนะคะ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะ ทีนี้เรามาดู เรามาดูนะคะว่าจะมีโชคดีเรื่องอะไรไหมนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้ คุณจะมีโชคดีเรื่องอะไรไหมนะ ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ King of Wands King of Swords The Tower The World Three of Coin Ten of Coin Four of Wands เหมือนมีเกณฑ์แต่งงานเนาะ Three of Wands Four of Swords Six of Coin แล้วก็ Two of Wands นะคะ ใต้สำรับนะ ดูเหมือนว่าคุณจะมีเกณฑ์แต่งงาน มีความมั่นคง เรื่องของครอบครัว การงานการเงิน การงานดี การเงินดีนะคะ ถามถึงความรักก็น่าจะดี เพราะว่าเหมือนจะมี เอ่อ เรียกว่ามีเกณฑ์การแต่งงานด้วยนะคะ สำหรับบางคู่นะ สำหรับบางคนที่มีคู่แล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญนะ อืม เดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะ มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวด้วย บางคนอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะ การงานดีอาจจะมี เอ่อ เรื่องราวดีๆนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะ มีเรื่องราวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็มาก็ได้นะคะ หรือบางคนถ้ายังเป็นโสดอยู่ จะมีคนเข้ามานะคะ ที่มองเห็นนี่มีอยู่สองคนนะคะ เป็นคนที่โรแมนติกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่โรแมนติกคนหนึ่ง เออ ถ้าคุณโสดนะ จะมีคนเข้ามา เป็นคนที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุศาสนาภาษาวัฒนธรรม หรือเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณแบบนั้นก็ได้นะคะ มีอยู่สองคนที่เห็นชัดๆนะ อีกคนนึงเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่โรแมนติกรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์ อีกคนนึง โอ้ ดูท่าทางจะดุ เป็นคนที่ตรงนะคะ ชัด เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะ แล้วก็ไม่ค่อยโรแมนติก เออ บุคลิกของสองคนนี้ค่อนข้างจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ อาจจะได้ไปเจอกันในงานบุญ เอ่อ หรืออาจจะได้ไปเจอกัน เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกัน ดีลงานกัน มี connection กันแบบนั้นก็ได้ อาจจะเจอกันโดยบังเอิญด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเจอกันจากการเดินทางท่องเที่ยว ก็ได้นะคะ แล้วมีความรู้สึกว่า โชคดีอีกอย่างอ่ะก็คือความเป็นครอบครัว การเป็นครอบครัว ครอบครัวจะมีเงินไหลมาเทมานะคะ ครอบครัวจะมีความสุขมากขึ้น อืม มีความ มั่งคั่งอ่ะ เออ มั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นนะคะ เหมือนครอบครัวจะลงตัวมากขึ้น มีอะไรที่มันดีๆ ที่เป็นความมั่นคงมากขึ้นด้วย มีการเดินทางนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ เหมือน เรียกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่อะ กำลังจะได้รับ คุณกำลังจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างดูเหมือนจะจะลงตัวมากขึ้น จะนิ่งมากขึ้น คุณจะมี เขาเรียกว่าความสุขกายสุขใจมากขึ้น นะคะ จากที่แบบโอ้เคยกระตือรือร้นมากมายนะคะ มีอะไรให้ต้องทำเยอะแยะมากมายเลย บางครั้งบางทีก็อาจจะไม่ได้ทันตั้งตัว เอ่อ รับ กับสิ่งสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวแบบเนี้ยนะคะ แต่ทุกอย่างอาจจะลงตัวด้วยดีนะคะ ทุกอย่างจะแบบว่า นิ่งมากขึ้น คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปช่วยเหลือคนด้วยนะคะ หรืออาจจะมีคนที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยนะ อะไรที่วางแผนไว้นะคะ เอ่อ ในเรื่องหน้าที่การงานหรือ เรื่องของชีวิตก็ตามนะคะ มัน มันจะเป็นไปตามแผน เออ มันจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้นะคะ มาดูต่อ ก่อนสิ้นปีเนี่ยรู้สึกว่าคุณ คุณจะนิ่งขึ้นน่ะ อืม เหมือนคุณจะ ใช้ชีวิตแบบสงบสงบมากขึ้นน่ะ ประมาณแบบนั้นน่ะนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะ ใช้รถใช้ถนนขับรถให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยเหมือนกันนะคะ จากการเดินทางเนาะ Two of Coins Knight of Wands Justice Ace of Pentacles จะมีโชคใหญ่เข้ามานะ Three of Swords จะมีโชคใหญ่เข้ามานะคะ เนี่ยเบอร์มงคล เออ Two of Coins การเงินจะหมุนเวียนดีนะคะ จะหมุนเงินได้คล่องขึ้น อาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามา ถ้าคนที่ชอบเสี่ยงนะ ลองดูนะคะ ลองดูนะ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยง เสี่ยงดวงนะ อืม หรือไม่งั้นโชคที่จะเข้ามาก็อาจจะเป็นมรดกก็ได้นะคะ ได้ที่ดินนะคะ ได้อสังหาริมทรัพย์ใดๆก็ตามนะคะ เป็นโชคลาภก้อนใหญ่นี่แหละนะคะ แต่มีสามดาบขึ้นมาเนี่ยสินะ จะบอกว่าถ้าเสี่ยงดวง อย่า อย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะคะ อาจจะมีเสียใจอยู่นะ แต่จะอาจจะเป็นโชคใหญ่เรื่องอื่นนะคะ อาจจะมีโชคลาภเรื่องอื่นที่บอกว่า เอ่อ เงินก้อนใหญ่อาจจะได้มาจาก เรียกว่าอะไรนะ มรดกตกทอดก็ได้นะคะ อืม Strength Five of Wands Nine of Swords The Moon Eight of Swords แล้วก็ Ace of Wands ที่ผ่านมานะ ถ้าเกิดว่าคุณ มีเรื่องราวอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมาย มีคนอิจฉาริษยา มีคนขัดแข้งขัดขานะคะ คอยเขาเรียกว่าอะไร discredit คุณนะคะ ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณ จิตตกนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาที่มันค้างคาใจที่พูดบอกใครไม่ได้อะ เราคิดว่าคุณน่ะ น่าจะได้รับความยุติธรรม นะ อะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่มันคลุมเครือ อะไรที่มัน อึมครึม นะ คุณจะได้รับความชัดเจน คุณเออคุณจะได้รับความชัดเจน คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ได้มาปรับความเข้าใจ ได้มาปรับทัศนคติกัน ได้หันหน้ามาตกลง discuss กัน ประมาณแบบนั้นนะคะ แล้วเรื่องราวมันจะลงเอยด้วยดีนะ มันจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของงานนั่นแหละนะ ใครที่ทำงานอยู่แล้วแบบ เออ มีคนที่คอย discredit คุณ ต้องใช้สติในการแก้ปัญหาด้วยนะคะ ต้องใช้สติแก้ปัญหาด้วย เพราะว่าอย่างที่เราอ่านตัวตนของคุณนะคุณยอมให้คนเอาเปรียบอะแล้วคนพวกนั้นพอเอาเปรียบเราบ่อยๆใช่ไหมคะ แล้วมันก็ทำให้คุณจิตตกเองอะแล้วคุณก็มาคิดมากเอง แล้วคุณก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกใครอะอืม ทีเนี้ยเหมือนไพ่จะบอกว่าให้คุณ action นะ ให้คุณ action บ้าง อย่าให้ใครมาเอาเปรียบคุณมากเกินไป ไอ้คนที่เขาไม่ชอบคุณเขาก็จะมาเอาเปรียบคุณอยู่เรื่อย ด้วยความที่คุณเป็นคนใจดี แล้วมันก็ทำให้คุณเสียความรู้สึก ทำให้คุณน้อยใจนะคะ อืม คุณเป็นคนจิตใจดีอะนะคะ ก็คงต้องแก้ไขปัญหา ต้องให้คุณ action ด้วย แล้วแก้ไขปัญหาด้วย เอ่อ ความประนีประนอม ใช้สติในการแก้ปัญหานะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะ แต่ที่แน่ๆเห็นโชคใหญ่แหละนะคะ Seven of Coin The Magician Hangman High Priestess ตัวคุณ Eight of Cups นี้มาบอกมืออย่ายุ่ง The Lover โอ้ Ten of Swords Six of Cups Three of Cups King of Cups เรื่องความรักมาแล้วนะ เรื่องความรักมาแล้วนะคะ ใครที่เคยเดินหันหลังให้ความรักไปนะคะ ผิดหวังกับความรัก ท้อใจกับความรักเหลือเกินนะคะ หมดหวังกับความรักเหลือเกินนะ กับความสัมพันธ์ที่มันสะดุดมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เหมือนพอได้หันหลังให้ความรักไป ได้มาอยู่กับตัวเองอะ มีเวลาได้อยู่กับตัวเองอะ มันทำให้คุณได้มองย้อนไปอะ เหมือนคิดทบทวนไปอะค่ะว่าอะไรคือข้อผิดพลาด อะไรที่มันทำให้คุณต้องเดินหันหลังให้ความรักหรือต้องยอมถอยออกมา อะไรที่มันทำให้คุณท้อในเรื่องของความรักอะ อะไรที่มันทำให้คุณหมดหวัง จนต้องแบบยอมจากไปอะไรเงี้ย ยอมเดินหนีจากความรักไปอะไรเงี้ย เหมือนคุณพอได้ไปคิดทบทวนนะคะ มันทำให้คุณรู้อะ เหมือนทำให้คุณตื่นรู้อะ ว่าอะไรที่มันทำผิดพลาดไป อืม คุณอาจจะคิดว่าการที่คุณต้องผิดหวังกับเรื่องของความรักอะ มันอาจจะเป็นเพราะว่านั่นน่ะไม่ใช่คู่ของคุณ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาเจอกันแล้ว แล้วคือแบบ เออ มาใช้เวรใช้กรรมต่อกัน พอใช้เวรใช้กรรมหมดเวรหมดกรรมกันแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายอะไรแบบนี้ไหม แบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วเหมือนกับว่าพอโอเคพอ หมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วก็ เรื่องราวมันก็จบลง เออ เรื่องราวจบลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ หรือ อาจจะเป็นประมาณว่า พอไปคิดทบทวนกันแล้วอะนะคะ พอคุณได้กลับมาคิดทบทวนดูแล้วว่าอะไรที่มันผิดพลาดไป นะคะ ไอ้เรื่องราวเก่าๆที่เราทำผิดพลาดไปเราก็มาแก้ไขข้อผิดพลาดอะ มันเหมือนกับมีเจ้ากรรมนายเวรที่มาคอยขัดขวางความรักของคุณกับคู่ของคุณแบบนี้ก็ได้ แต่พอเจ้ากรรมนายเวรเขาได้อย่างที่เขาต้องการแล้วก็คือ โอเค เขาก็ไปตามทางของเขา แล้วคุณกับคู่ของคุณน่ะ ก็เหมือนได้กลับมาเจอกันใหม่ ได้มาเริ่มต้นกันใหม่ อืม เป็นอะไรที่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์อะเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบ เออ ความรักความสัมพันธ์มันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย อืม คู่ของคุณนะ เขาจะรักคุณมากนะคะ King of Cup ก็ขึ้นมาเนาะ King of Cup Three of Cup นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่ากันนะคะ เพื่อนแนะนำให้รู้จักกันหรือไปรู้จักกันใน เอ่อ งานสังสรรค์อะไรใดๆก็ได้ งานปาร์ตี้อะไรก็ได้แบบนั้นอะนะคะ อืม ก็จะมีโอกาสที่จะได้วนกลับมาเจอกันอีกมาปรับความเข้าใจกันแล้ว ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นกว่าเดิม มันจะพัฒนาไปอีก step หนึ่งด้วยนะคะ Queen of Swords Two of Swords Temperance Queen of Cups Six of Wands เรื่องความรักจะดีขึ้นมากๆเลยจริงๆนะคะ จาก จากที่ อาจจะมีอะไรที่คุณ สับสนคุณไม่แน่ใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่บอกว่าอาจจะมีปัญหานะคะ อืม มีปัญหาวุ่นวาย ความรักสะดุดอะไรอย่างเงี้ย พอได้กลับมาเจอกันอีกครั้งอะทุกอย่างมันจะดีขึ้น เหมือนได้มาปรับความเข้าใจกันหลังจากที่ต่างคนต่างถอยออกไปคนละก้าว แล้วก็ไป เอ่อ ค้นใจตัวเองนะคะ ไปทบทวนสิ่งที่มันผ่านมานะคะ ทีนี้ก็ เหมือนเข้าใจกันมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ เพราะต่างคนก็ต่างรักกันนะ King of Cup Queen of Cup อะนะคะ ต่างคนต่างมีจิตใจเมตตานะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ Six of Wands นะ The Chariot นะคะ Four of Cups Queen of Coin Five of Coin Page of Cups Judgment เรื่องความรักไปแล้ว เรื่องการเงินการงานไปแล้ว จริงๆอ่ะ เรื่องการเงินอ่ะโอเคดีมากเลยนะคะ เรื่องครอบครัวก็ดีนะคะ เรื่องการงานก็จะมีโอกาสที่จะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เรื่องความรักอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีคู่ของคุณอยู่แล้วอ่ะนะคะ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ แต่ถ้าคนโสดอ่ะ อย่างที่บอกว่าจะมีคนเข้ามาอยู่สองคน บุคลิกค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยนะคะ อาจจะเป็นคนเก่านะ ที่เคยรู้จักกันมาแล้ว แต่ไม่ใช่คนรักเก่านะคะ ถ้าเป็นคนโสด แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าคนโสดก็มีโอกาสที่คนเก่าแฟนเก่า เออ ที่เคยเลิกรากันไปแล้ว วนกลับมาเจอกันอีกก็ได้นะคะ เออ แล้วก็อาจจะเข้ามาสองคนเลยนะ เป็นคนที่มีบุคลิกแตกต่างกันนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีเรื่องอะไรที่จะต้องทำให้คุณตัดสินใจ แล้วมันทำให้คุณลำบากใจ ไม่มั่นใจตัวเองนะคะ ไม่มั่นใจว่าจะเลือกถูกไหมอะไรยังไงนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ด้วยความที่คุณเป็น The High Priestess คุณมีญาณหยั่งรู้ คุณมีเซนส์อยู่แล้ว แต่คุณอาจจะไม่มั่นใจว่า เซนส์คุณน่ะ เซนส์คุณน่ะจะเชื่อถือได้สักแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอคุณตัดสินใจทำอะไรสักอย่างลงไปแล้วตามเซนส์ของคุณน่ะ มันจะประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ อืม อาจจะได้มีการเดินทางนะคะ คุณอาจจะแบบช่วงช่วง เนี้ย ช่วงก่อนปีใหม่เนี้ย อาจจะชีพจรลงเท้านะ เออ มีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้คุณต้องได้เดินทางแบบ เออไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้วางแผนไว้ก่อนก็ได้นะคะ ให้บอกว่าให้เป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็หาเวลาวิปัสสนาทำสมาธินะคะ หรือทำบุญนะคะ ถือศีลห้านะคะ ถือศีลห้าได้ก็ดีนะคะ แล้วก็ เรื่องการเงินที่อาจจะแบบว่าเคยขาดมือ หรือสภาพการเงินมันไม่คล่องนะคะ การเงินจะดีขึ้นมากเลยนะคะ อันนี้คือ การนั่งสมาธิการถือศีลน่ะนะคะ มันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะ มันจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะคะ เนี่ย Page of Cups ขึ้นมา ต้องเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องเวรกรรมด้วยเนาะอืม แต่คุณต้องทำงานนะ ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็หวังหวังว่าจะได้ลาภได้โชคได้ลาภนะคะ หวังจะให้การงานก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันไม่ได้นะคะ ต้องทำงานด้วยนะคะ เราจะได้รับ สิ่งดีๆกลับมานะคะ Ace of Cups นะ The Wheel of Fortune มันเป็น เวลาดีๆของคุณแล้ว โชคกำลังเข้าข้างคุณนะคะ The Hierophant เนี่ย เข้าวัดทำบุญนะคะ คุณเป็นผู้รู้อยู่แล้วนะคะ คุณมี Wisdom อยู่แล้วแหละนะ The Hermit ด้วยนะ โอ้ไพ่ของครูบาอาจารย์ขึ้นมานะคะ Four of Coin เนี่ยคุณมีของดีคุณมีของเก่าอยู่ในตัวอยู่แล้วอยู่กับตัวอยู่แล้วล่ะนะ บททดสอบอะไรที่ผ่านมาที่มันเป็นอุปสรรคใดๆในชีวิตอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานติดขัดการเงินติดขัดความรักติดขัดใดๆก็ตาม มันเป็นบททดสอบของชีวิตนะ แก้ปีชง ใครปีชงปีนี้นะคะ ใกล้จะหมดปีแล้วอดทนนะคะครูบาครูบาอาจารย์คุ้มครองอยู่นะ อธิษฐานเอานะคะ อธิษฐานเอานะ อยากให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่า การที่เราทำดีนะคะ การที่เราทำอะไรด้วยสตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ การถือศีลใดๆก็ตามนะคะ มันการทำสมาธิมันเหมือนเป็นการเรียกสติของเรากลับคืนมาเนาะทำให้เรามีสติมากขึ้น ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนาะ อืม อยากให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ เราก็ต้องเราก็ต้องทำตัวของเราให้ดีด้วยเหมือนกัน นะคะ คิดดีทำดีนะคะ แล้วก็อธิษฐานเอานะคะ กับกับครูบาอาจารย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบูชาอยู่นะคะ แล้วชีวิตจะดีขึ้นนะ ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ที่เห็นชัดๆมากๆเลยก็คือเป็นเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน เรื่องของการเงินก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาโชคลาภโชคลาภโชคใหญ่นะคะ อาจจะได้มรดกตกทอดนะคะ อืม แล้วก็เรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็จะมีคนเข้ามาสองคนนะคะคุณอาจจะทำใจลำบากที่จะเลือกใครนะคะ เออสองคนนี้บุคลิกต่างกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะ แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณเจอบททดสอบนะ ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ความรักติดขัดอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ มีคนที่คอยกลั่นแกล้ง หรืออะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ หรือเจ้ากรรมนายเวรเอออาจจะเป็นคนก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่คนที่มาคอยกลั่นแกล้งทำให้ความรักของคุณติดขัดนะคะ ก็จะมีอะไรดีขึ้นความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ คุณกับคู่ของคุณน่ะนะได้ถอยกันไปคนละก้าวนะคะ ได้ไปคิดทบทวนหาข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วหลังจากนั้นจะได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปอีก step หนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานนะคะ ก็ บางคู่บางพลังงานนะคะ ที่กลับมาเจอกันอีกครั้งมาปรับความเข้าใจกันแล้ว ครั้งนี้อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปอีก step หนึ่งก็อาจจะพัฒนาไป ในเรื่องของการแต่งงานเลยก็ได้ การอยู่กันเป็นครอบครัวเลยก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดู Oracle เหมือนไพ่เขาจะบอกว่า เอ่อ คุณจะได้อะไรมา มันก็ไม่ได้มาอะไรด้วย ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะคะ ไม่ใช่ว่า เออ นั่งอยู่เฉยๆแล้วโชคลาภจะเข้ามา เนาะ ก็ต้องทำด้วย ลงมือทำด้วยนะคะ แต่โชคกำลังจะเข้าข้างคุณนะคะ เหมือนทำอะไรแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เหมือนคุณจะได้รู้สัจธรรมชีวิตมากขึ้นนะคะ แก้อาถรรพ์เห็นไหมเนี่ย อะไรร้ายๆกำลังจะออกไปนะคะ ง่ายๆสบายๆ อย่างที่บอกชีวิตกำลังจะดีขึ้นจริงๆนะคะ ตายาย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะ อืม ผูกพันสัญญาเนี่ย คู่ของคุณอะ ผูกพันสัญญากันมา อันนี้มาเรื่องคู่ละจริงๆนะคะ เออ เป็นคู่ที่จะได้อยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลยอะนะคะ เป็นความมั่นคงอะมีความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์นะ มาดูอันนี้อีก อันนี้เหมือนโดนปิดหูปิดตาเนาะ อืม มีเด็กน้อยนะคะ คงต้องไปทำบุญนะคะ ทำบุญให้เด็กน้อย ทำบุญโรงศพนะคะ แผ่เมตตา นะ จะมีคนติดต่อมาหาคุณนะคะ อืม จะมีความโชคดีเข้ามาด้วยแหละ I am lucky นะ หลังจากที่ได้ทำบุญนะคะ เหมือนกับเนี่ย เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรด้วยก็ได้นะคะ เหมือนเขาปิดหูปิดตาปิดทางให้คุณมองหาทางไม่ออกนะคะ อะไรก็ติดขัดไปหมดอะนะ หลังจากนั้นน่ะ เหมือนกับคุณมีเซนส์คุณสื่อสารได้นะนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นการสื่อสารของคุณที่คุณแบบเออทำบุญให้แล้วนะ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้แล้วนะ เขาอาจจะรับรู้นะคะ แล้วหลังจากนั้นชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปดีขึ้นมากๆเลยนะคะ จะมีความโชคดีเข้ามาจริงๆด้วยนะวิตกกังวล พิเศษ กระตือรือร้น อืม อะไรที่คุณเคยวิตกกังวลนะคะ แล้วคุณไปขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามที่คุณ นับถือบูชาอยู่นะคะ ท่านคอยให้พรคุณนะ ท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ แต่ตัวคุณเองก็ต้องกระตือรือร้น ลงมือทำด้วยนะคะ มันจะมีทางเลือกใหม่เข้ามา เป็นทางเลือกใหม่ที่เป็นความโชคดีนะคะ จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนเลยนะคะ ทั้งเรื่องหน้าที่การงาน เรื่องการเงิน เรื่องความรักด้วยนะคะ การงานการเงินความรัก อืม มีมาหมดนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องอดทนด้วยนะคะ แล้วก็ พยายาม คิดบวกเข้าไว้นะคะ ทำดีคิดดีเข้าไว้นะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะย้อนกลับมาหาคุณเนาะ คุณมีของดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้อยู่แล้ว เซนส์ของคุณแรงอยู่แล้วนะคะ เซนส์น่ะ จะนำพาคุณไปในทางที่ถูกที่ถูกทาง แต่อาจจะเจอบททดสอบอะไรเข้ามาในชีวิต ที่อาจจะดูเหมือนมันจะไม่ได้ง่ายมาเหมือนคนอื่นนะคะ นั่นแหละมันเป็นบททดสอบ แต่ เนี่ยแหละก่อนสิ้นปีเนี้ย นะคะ โชคกำลังเข้าข้างแล้วแหละ เหมือนคุณผ่านบททดสอบมาแล้วแหละนะคะ อะไรดีๆก็กำลังจะเข้ามาเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับหัวข้อนี้เนาะ จะมีโชคดีอะไรไหมก่อนปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้คุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ ได้เจอรักแท้ได้เจอคู่แท้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ